การเชื่อมต่อที่ไม่คาดคิด การแสดงออกถึงความสนใจไม่เคยเป็นจุดแข็งของฟิโอนาแต่จะเป็นอะไรไปถ้าเธอขี้อายเกินไปที่จะเข้าหาผู้หญิง เธอมีความสุขกับการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายทำงานที่ร้านหนังสือในท้องถิ่นและช่วยดูแลลูกสองคนที่เต็มไปด้วยพลังของเพื่อนสนิทมียา คืนหนึ่งขณะที่จัดระเบียบโทรศัพท์ของเธอฟิโอนาได้รับข้อความจากหมายเลขที่ไม่รู้จักขอให้ช่วยเรื่องความขัดแย้งระหว่างพี่น้อง ผู้ส่งแจ้งว่าเป็นผู้หญิงชื่อมายาซึ่งเป็นคนที่ตรงข้ามกับฟิโอนาทุกอย่าง มั่นใจมีเสน่ห์และตรงไปตรงมาแม้จะมีความแตกต่างระหว่างพวกเขาแต่ข้อความที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญก็ทำให้เกิดมิตรภาพที่ไม่เหมือนใครขึ้นมาอย่างรวดเร็วศูนย์ไมอา who proclaims herself the expert on siblings has finds herself enjoying Fiona's dry humor more than dealing with her own family drama เมื่อพวกเขาได้พบกันที่คาเฟ่ใกล้เคียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมีเสน่ห์ที่ไม่สามารถปฏิเสธได้อย่างไรก็ตามสิ่งที่มายารู้สึกไม่สามารถเป็นมากกว่ามิตรภาพได้ใช่ไหม มันไม่หมายความอะไรถ้าเธอเริ่มตระหนักว่าเธอสนุกกับการใช้เวลากับฟิโอนามากกว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมา หรือมันจะหมายความว่าอย่างนั้น ข้อความผิดหมายเลขสามารถนำไปสู่ผู้หญิงที่ใช่ได้ไหม มันเป็นวันเสาร์ที่ธรรมดาฟิโอนาอยู่ที่บ้านช่วยเหลือเด็กๆของมียาเจคและลิลี่ในโครงการสุดสัปดาห์เมื่อพวกเขาสังเกตเห็นฟิโอนาตรวจสอบโทรศัพท์ของเธอข้อความใหม่จากหมายเลขที่ไม่รู้จักจึงเข้ามา ช่วยด้วยข้อความเริ่มต้นพี่น้องของฉันทำให้ฉันบ้าคลั่ง มีคำแนะนำเกี่ยวกับการจัดการกับการทะเลาะกันไหม ฟิโอนาหัวเราะเบาๆมีใครบางคนติดต่อเธอเพื่อขอคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องในครอบครัวเหรอ เธอลอยตามเปลือกตาของเธอนี่มันเป็นเรื่องตลกหรือเปล่า ข้อความที่สองเข้ามา แล้วมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ พี่ชายของฉันบอกว่าฉันไม่สามารถชนะได้เพราะถึงคิวเขาแล้ว มีภาพถ่ายแนบมากับข้อความแสดงให้เห็นเด็กผู้หญิงที่ใส่แว่นตาอยู่ในห้องนั่งเล่นที่ยุ่งเหยิงมีของเล่นอยู่รอบๆและเด็กชายที่ถือจอยเกมอยู่นั่นทำให้ฟิโอนาหัวเราะออกมามันเหมือนกับว่าเธอได้ก้าวเข้าสู่โลกของหลานชายและหลานสาวของเธอ นั่นคืออะไร เจคถามจากภาพวาดของเขาเกี่ยวกับมังกรโดยสงสัยเกี่ยวกับหน้าจอของฟิโอนา แค่ข้อความสุ่มที่ถามเกี่ยวกับความวุ่นวายระหว่างพี่น้อง ฟิโอนาอธิบายยิ้มให้เขาดูโทรศัพท์ ลิลี่ที่กำลังเล่นอยู่เงียบๆนั่งตรงขึ้นตาของเธอเบิกกว้างด้วยความอยากรู้ เราช่วยได้ไหม ฟิโอนายิ้มพอใจในความกระตือรือร้นของพวกเขา เราลองให้ความคิดกันดูดีไหม เจ๊กยักไหล่ ทำไมไม่ปล่อยให้พวกเขาแก้ปัญหากันเองล่ะ เพราะมันจะใช้เวลานานมากและพวกเขาจะไม่สามารถเล่นด้วยกันได้อีกลิลี่แย้งรอยยิ้มเบี้ยวของเธอสะท้อนถึงความคิดลึกซึ้ง ฟิโอนาหัวเราะเยาะกับการทะเลาะของพวกเขารู้สึกมีอารมณ์รักในเด็กๆอือมาดูกันเถอะว่าเราจะเสนอความคิดอะไรได้บ้าง วิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับความขัดแย้งระหว่างพี่น้องคืออะไร ในขณะที่พวกเขาโยนแนวคิดกันไปอาจจะเป็นทางออกที่ยอมรับ หรือผลัดกัน การพูดคุยนี้ทำให้ฟิโอนาหลงไปชั่วขณะเธอลืมเกี่ยวกับหมายเลขที่ไม่รู้จักและเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างพี่น้อง ทันใดนั้นข้อความอีกฉบับก็เข้ามาที่โทรศัพท์ของเธอสวัสดี มีใครอยู่บ้าง ฟิโอนาจับโทรศัพท์อย่างรวดเร็วหัวใจของเธอเต้นแรงเล็กน้อยมันรู้สึกแปลกที่ถูก reminded ว่ามีคนที่ไม่รู้จักรอเธออยู่ ขอโทษนะดูเหมือนว่าฉันมีการตอบกลับจากเธอ เธอพูดกับเด็กๆ เราบอกเธอว่าการแบ่งปันเป็นกุญแจสำคัญ ขณะที่เธอพิมพ์นิ้วของเธอ hesitated คุณรู้ไหม เธอครุ่นคิดออกมามันไม่ใช่แค่การนอนอยู่เฉยๆ และปล่อยให้พี่น้องที่น่ารำคาญชนะบางครั้งคุณต้องยืนหยัดด้วยเช่นกัน เจคพยักหน้าอย่างตื่นเต้นใช่แล้วถ้าเราพูดว่าพวกเขาสามารถเปลี่ยนการแข่งขันให้เป็นเกมได้ล่ะ ฟิโอนาพิมพ์ความคิดเหล่านี้ใส่สัมผัสส่วนตัว และจำไว้ว่าบางครั้งแค่พูดคุยกันก็ช่วยได้ด้วย ข้อความใหม่พุ่งเข้ามาที่หน้าจอแทบจะทันที ว้าวขอบคุณมาก การทะเลาะกันของพี่น้องทำให้ฉันบ้าคลั่งแต่ไอเดียเหล่านี้อาจได้ผลฉันขอบคุณมากจริงๆไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ฟิโอนายิ้มและตอบกลับด้วยชื่อนามสกุลของเธอให้มายาทราบว่าเธอมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือครั้งนี้ เวลาผ่านไปขณะที่พวกเขารอการตอบกลับแต่เมื่อมันในที่สุดก็มา มันทำให้ฟิโอนาตกใจ คุณมีคำแนะนำอื่นไหม สัปดาห์นี้มันลำบากมากมีเรื่องราวที่ตลกให้เล่าเพื่อช่วยให้ฉันรู้สึกดีขึ้นไหม ฟิโอนาหัวเราะออกมาดังๆ เพื่อดึงความสนใจจากผู้ฟังของเธอโอเคฉันมีเรื่องราวเกี่ยวกับเพื่อนสองคนของฉันที่จะทำให้ได้ผล เธอตอบนึกถึงช่วงเวลาที่เด็กๆของมิยาพยายามทำคุกกี้แต่ท้ายที่สุดกลายมาเป็นความล้มเหลวในครัว เจคและลิลี่เข้าใกล้เต็มไปด้วยความอยากฟังขณะที่ฟิโอนาแบ่งปันช่วงเวลาแห่งเสียงหัวเราะและความโกลาหล หลังจากแบ่งปันข้อความและเรื่องราวอีกเล็กน้อย พวกเขาก็มาถึงจุดสิ้นสุดของการสนทนาในคืนนั้นและฟิโอนาตระหนักว่าเธอไม่อยากให้การเชื่อมต่อนี้จบลง แค่จำไว้ว่าการนำอารมณ์ขันเข้ามาในเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญมันสามารถเป็นยาที่สมบูรณ์แบบสำหรับความน่ารำคาญระหว่างพี่น้อง ฟิโอนาพิมพ์ข้อความสุดท้าย เมื่อเธอนั่งลงบนโซฟากับเจคและลิลี่โทรศัพท์ของเธอก็สั่นอีกครั้ง ขอบคุณ โดยวิธีการคุณดูน่าสนใจมากเราสามารถคุยกันต่อไปได้ไหม ฉันต้องการเพื่อน หัวใจของฟิโอนาที่เต้นตึกตักตั้งอยู่บนความอบอุ่นของคำของมายา แน่นอนเธอข้อความกลับ ฉันอยู่ที่นี่เสมอเมื่อคุณต้องการเสียงหัวเราะดีๆ หรือคำแนะนำ และนั่นคือการเริ่มเส้นทางการเชื่อมต่อใหม่ที่เบ่งบานทำให้ฟิโอนาอยากรู้และตื่นเต้นว่า friendship นี้จะนำพาทั้งสองคนไปที่ไหน ฟิโอนาหมอบกลับอยู่ที่โซฟาหัวใจของเธอยังคงเต้นตึกตักจากความอบอุ่นที่ไม่คาดคิดของคำพูดจากมายาเธอแลกตามองกับเจคและลิลี่ที่กลับมาโฟกัสอยู่กับงานสร้างสรรค์ของพวกเขาอีกครั้งขณะที่เธอหลงอยู่ในโทรศัพท์อารมณ์สนุกสนานจากเด็กๆเต็มห้องและทำให้เป็นบรรยากาศที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเชื่อมต่อใหม่ที่เกิดขึ้น ในวันถัดไปฟิโอนาและมายายังคงส่งข้อความหากันแบ่งปันคำแนะนำเรื่องราวในชีวิตและเสียงหัวเราะอย่างมากมายข้อความของมายาเต็มไปด้วยอีโมจิที่มีเสน่ห์ซึ่งทำให้ฟิโอนาหัวเราะ และการสนทนาทุกครั้งรู้สึกง่ายและธรรมชาติราวกับการหายใจพวกเขายังเริ่มพัฒนารูปแบบในการเช็คอินกับกันหลังเรียนหรือในช่วงท้ายของวัน มีดราม่าของพี่น้องไหมวันนี้มายามักจะเริ่มการแชท แค่การทะเลาะกันตามปกติเรื่องว่าใครจะได้กินของหวานก่อนฟิโอนาตอบแต่พวกเขามีระบบตอนนี้นะหินกระดาษกรรไกร เมื่อการสนทนาของพวกเขาลึกซึ้งขึ้นฟิโอนาเริ่มเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับโลกของมายาผู้หญิงทั้งสองดูอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงขณะที่ฟิโอนารักชีวิตสงบที่ร้านหนังสือมายาทำงานเป็นผู้จัดงานงานยุ่งจากการจัดระเบียบกิจกรรมต่างๆในสังคมและสภาพแวดล้อมที่มีพลังสูงอย่างไรก็ตามพวกเขาพบกันในความรักที่เหมือนกันต่อความคิดสร้างสรรค์และเสียงหัวเราะ ค่ำหนึ่งมายาได้ข้อความว่าเฮมีความต้องการในการผจญภัยแบบสุ่มไหมฉันต้องการพักจากความวุ่นวายทุกวัน ผจญภัยแบบไหนฟิโอนาพิมพ์ตอบอย่างสนใจ ไม่คาดคิดเลยแต่ฉันคิดว่าจะไปที่นิทรรศการศิลปะในท้องถิ่นไหมฉันได้ยินว่ามีส่วนที่ติดต่อได้ซึ่งสนุกมากคุณว่างในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ใช่ไหม หัวใจของฟิโอนารู้สึกช็อกไปแล้วเธอชั่งใจสักครู่เพราะกังวลเรื่องการก้าวออกจากเขตสบายของตัวเองฉันว่างอแต่คุณแท้จริงต้องการอยู่กับฉันในแบบตัวต่อตัวจริงๆเหรอ แน่นอนมายาตอบกลับจริงๆแล้วฉันต้องการความสงบเช่นคุณท่ามกลางความวุ่นวายที่ฉันต้องจัดการอยู่บ่อยๆและฉันอยากพบกับจิตใจอันยอดเยี่ยมที่อยู่เบื้องหลังคำแนะนำเรื่องพี่น้อง ฟิโอนารู้สึกหน้าแดงขึ้นด้วยความยินดีจากคำของมายาโอเคก็ลงชื่อได้เลย ขณะที่พวกเขาเรียงลำดับแผนฟิโอนารู้สึกถึงผีเสื้อในกระเพาะอาหารของเธอ เธอกำลังจะพบมายาความคิดที่น่าตื่นเต้นใกล้เข้ามาวันเสาร์ใกล้เข้ามาทำให้เธอตื่นเต้นมากขึ้นเข้าสู่วงการลงเสื้อผ้าอย่างไรก็ดีเธอต้องการให้ดีเป็นพิเศษ ในที่สุดวันนั้นก็มาถึงฟิโอนารู้สึกมีความตื่นเต้นปนเครียดเมื่อเธอเดินเข้าไปในประตูของหอศิลป์เธอหยุดมองมายาทันทีซึ่งยืน lean against a colorful mirror ผมสีดำของเธอไหลเท่กับความเรียบง่ายมีพลังการดึงดูดที่ล้นออกมาฟิโอนารู้สึกดึงดูดหายใจเข้าใกล้ ฟิโอนาใช่ไหมมายาร้องตื่นตัวดวงตาของเธอเป็นประกาย ฟิโอนาเข้าใกล้ยิ้มให้กับเธอเฮ้ดีใจที่ได้เจอคุณตัวจริง การทักทายของพวกเขานั้นอบอุ่นและจริงใจเมื่อลงไปในหอศิลป์ฟิโอนาถูกห้อมล้อมด้วยบรรยากาศที่เต็มไปด้วยชิ้นงานศิลปะที่มีสีสัน สถานที่นี้เจ๋งมากมายาเอ่ย Come on let us check it out เมื่อพวกเขาเดินผ่านหอศิลป์สองหญิงสาวก็หลงไหลในบทสนทนาไปลึกลงไปในชีวิตความฝันและมุมมองเกี่ยวกับศิลปะมันสดชื่นสำหรับฟิโอนาที่ได้แชร์เปิดเผยเช่นนี้เธอพบว่าความตลกขบขันของมายาได้ทำให้บุคลิกที่สงบของเธอเด่นขึ้นมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้พวกเขายังถกเถียงข้อแตกต่างในศิลปะอยู่บ่อยๆเปลี่ยนการวิจารณ์ศิลปะที่จริงจังไปสู่เสียงหัวเราะ กลางนิทรรศการมายาจับมือฟิโอนาพร้อมลากไปที่ส่วนที่มีการโต้ตอบนี่คือส่วนที่ดีที่สุดเชื่อฉันเถอะ ฟิโอน่ายกคิ้วเมื่อพวกเขาเข้าไปในห้องสีสันที่เต็มไปด้วยเส้นเทปบนพื้นเชิญชวนให้ผู้เข้าชมสร้างรูปแบบของตัวเอง เราทำอะไรดี เธอหัวเราะ เราจะสร้างงานชิ้นเอกด้วยกัน มายาตอบคำพูดของเธอทำให้ฟิโอน่ารู้สึกยิ้มออกมาได้ เมื่อเวลาเดินไปข้างหน้าบรรยากาศที่สนุกสนานทำให้ฟิโอน่าคิดว่าถึงแม้จะไม่มีความกดดันในการเข้าใจแต่มี spark ระหว่างพวกเขาการเชื่อมต่อนี้รู้สึกจริงอบอุ่นสื่อสารและเต็มไปด้วยมิตรภาพ เมื่อพวกเขาเสร็จสิ้นผลงานมายาถอยหลังออกไปชมผลงานของพวกเขาดูสิเราอาจเป็นมืออาชีพได้แล้วเธอพูดด้วยรอยยิ้ม ฉันแน่ใจว่าโลกศิลปะกำลังสั่นสะเทือนอยู่ฟิโอน่าหัวเราะอย่างจริงใจ เมื่อแสงของวันเปลี่ยนไปเป็นเวนวกล่าวพวกเขาหยุดที่คาเฟ่ใกล้ๆเพื่อดื่มกาแฟและขนมอบขณะนั่งตรงข้ามกันพวกเขายังคงพูดคุยในหัวข้อที่ลึกซึ้งแบ่งปันความกังวลและความกลัวตลอดจนเฉลิมฉลองแก่ความแปลกของแต่ละคน มายาโน้มตัวไปข้างหน้าสายตาของเธอเปิดเผยคุณรู้ไหมฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะแบ่งปันอย่างนี้กับคุณมันหาได้ยากมากที่ได้พบใครบางคนที่เข้าใจฉันเธอกล่าวน้ำเสียงจริงจัง ฟิโอน่ารู้สึกมีแรงดลใจเมื่อได้ยินอย่างนั้นอยากจะบอกว่ารู้สึกเหมือนกันฉันดีใจที่เราได้พบกันเธอพูดอย่างแผ่วเบา ตาของพวกเขาจ้องกันและฟิโอน่ารู้สึกมีความอบอุ่นที่แผ่กระจายอาการเสียดแทงที่บอกว่ามีบางอย่างมากกว่าความเป็นเพื่อนอย่างนั้น แต่ในขณะที่คิดสิ่งนี้ก็ทำให้ความคิดมัวไปจะเป็นอย่างไรถ้ามายาเป็นเพียงเพื่อน ทั้งพวกเขาหาจุดสนใจในคาเฟ่และมายาได้ประหนึ่งมองออกนี่คือเรื่องสำคัญเราต้องถ่ายรูปงานของเราไว้ก่อนที่จะออกไปนี่มันเรื่องใหญ่ ฟิโอน่าหัวเราะอีกครั้งและทั้งสองคนนั่งใกล้กันจ้องตรงไปที่กล้องพร้อมกับยิ้มให้กันความสุขของพวกเขานั้นชัดเจนทั้งสองคนกำลังสนุกด้วยกันอย่างไร้ข้อกังวล นี่ต้องเป็นเรื่องที่เราเก็บไปในสแครปบุ๊กมายากล่าวยกโทรศัพท์ขึ้นอย่างมีชัย เมื่อวันนั้นเข้าสู่เวลาก้ามพวกเขาทั้งสองได้ทำสัญญาเหงื่อที่ต้องการเข้าพบกันอีกครั้งและเมื่อแยกย้ายฟิโอน่ารู้สึกไม่สามารถลงนอนในคืนที่รู้ว่านี่ไม่ใช่เพียงการผจญภัยแต่มันคือการเริ่มต้นของสิ่งมหัศจรรย์บางอย่าง เมื่อกลับถึงบ้านเธอยิ้มสดใสขณะที่กำลังสำรองข้อมูลโทรศัพท์ของเธอรอข้อความติดตามจากมายาเมื่อมันในที่สุดก็มาถึงฟิโอน่าจึงรีบเหลียวไปที่จอฉันรู้สึกมีความสุขมากในวันนี้เรามาเจอกันอีกเร็วๆนี้เธอใบหน้ายิ้มพร้อมกับมีดวงตายิ้ม หัวใจฟิโอน่ากระตุกอีกครั้งช่วงเวลาที่ดี มันทำให้เธอสงสัยมันอาจจะเป็นได้ไหมว่าสายสัมพันธ์นี้อาจนำไปสู่อะไรมากกว่าความเป็นเพื่อน ฟิโอน่าจับมือแก้มพร้อมหัวเราะเมื่ออ่านข้อความของมายาเสียงหัวเราะที่เล่นอย่างขบขันจากการไปทานขนม together ไปอยู่กับตัวเธอแล้ว ด้วยการหายใจลึกๆเธอพิมพ์ตอบอย่างรวดเร็วและทำให้สนใจฉันสนุกมากในวันนี้มาตรงกันอีกครั้งดีไหมเราอาจสำรวจคาเฟ่ศิลปะแบบพื้นเมืองที่ฉันต้องการลองดูด้วยกันไหม มายาตอบกลับเกือบจะในทันทีความกระตือรือร้นมองออกผ่านหน้าจอใช่ไปเถอะฉันได้ยินว่าขนมอบของพวกเขาน่าสนใจมาก เมื่อสัปดาห์นี้ดำเนินไปฟิโอน่ารู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ไปพบกับมายาในวันเสาร์ที่กำลังจะมาถึงความคาดหวังกระตุ้นพลังใหม่ในตัวเธอซึ่งไม่เคยรู้สึกมาก่อนทุกการสัมผัสจากมายาทำให้เกิดความน่าสนใจความขบขันที่แลกเปลี่ยนกันในข้อความช่วงกลางวันความตลกขบขันด้วยกันทั้งหมดนี้ทำให้ทุกสิ่งรู้สึกเป็นธรรมชาติ สุดสัปดาห์ถัดมาฟิโอน่ารู้สึกมีความวิตกกังวลและตื่นเต้นในเวลาเดียวกันเธอใช้เวลาเลือกเสื้อผ้าอย่างมากต้องการจะปรับสมดุลระหว่างความสบายและดูดีเธอเลือกเสื้อบลาวเรียบๆที่นุ่มนวลกับกางเกงยีนที่เธอชอบเป็นพิเศษความมั่นใจของเธอเพิ่มขึ้นโดยรู้ว่าเธอจะก้าวออกจากเขตสบายของตัวเอง เมื่อฟิโอน่าไปถึงคาเฟ่ในท้องถิ่นกลิ่นของกาแฟสดใหม่ลอยเข้ามาอยู่รอบตัวเธออย่างอบอุ่นเธอเห็นมายาในทันทีที่ยิ้มสวยจากเออฟาพร้อมเชื้อเชิญ เฮ้ดูแล้วมายาเอ่ยออกมาเมื่ออย่างเข้ามาใกล้คุณดูน่าทึ่งจริงๆแล้วบุคลิกสไตล์นี้มาจากไหน ฟิโอน่ารู้สึกตัวแดงขึ้นจากคำชมนั้นทำให้เธออบอุ่นมันแค่ภาพลวงตาจริงๆฉันแค่ต้องการทำให้ดีวันนี้เธอพูดรู้สึกเบาใจและรู้สึกขอบคุณสำหรับการมีมายา การสนทนาของพวกเขาดำเนินไปอย่างง่ายดายขณะที่ดื่มด่ำและแบ่งปันเรื่องราวในการเติบโตของพวกเขาเสียงหัวเราะและการแบ่งปันที่ตามใจเต็มไปด้วยขนมที่ดีและกาแฟที่อร่อยจบลงในเวลาที่ขอให้พวกเขาให้สร้างความสัมพันธ์ต่อไป ในช่วงระหว่างที่ทำเรื่องราวสนุกๆทั้งสองหางานกันได้สำเร็จและมีการเขียนบันทึกลงไปอีก เดี๋ยวนะ ทำให้ได้เร็วมายารีบพูดฉันไม่อยากให้วันของเราหมดเร็วไป เก็บภาพของเราไว้ในตำนานกันเถอะฟิโอน่าตอบ เดี๋ยวก่อนรอสักครู่มายาพูดเรามีเรื่องต้องเจออีกมากมุมมองทั้งหมดที่เราแชร์กันเมื่อสัปดาห์ก่อนให้เราไปต่อสู้อีกมากเลย ใช่ฉันสนุกที่จะได้อยู่กับคุณฟิโอน่ากล่าวคอยติดตามการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นต่อไป สองสาวนั่งยิ้มให้กันในคาเฟ่ขณะที่การเชื่อมต่อที่ไม่คาดคิดนี้กลายเป็นความจริงและใกล้ชิดกับความสำเร็จที่เต็มไปด้วยความหวังใหม่และความรัก เชื่อเถอะนิยายนี้จะมีต่อไป